พรหมพิรามครับแต่ก็อยู่ในสังกัดของชมรม Paramotor จังหวัด Phitsanulok เหมือนกันครับ จะ ขึ้นแล้วครับ หมอชน อากาศดีครับวันนี้อากาศดีครับหมอชนไปแล้วครับ ขึ้นตัวที่สามขึ้นอย่างเนียนครับสวยงามมากเลยทีเดียวครับ ไหวไหมฮะไหวโอเค ไปแล้วครับหมอชนไปแล้วครับ โอเคครับขึ้นสวยงามทีเดียว สวิงนิดๆครับสวิงนิดๆจากชมรม Paramotor จังหวัด Phitsanulok เหมือนกันครับ ไปแล้วฮะ เอ่อน้องนัทครับน้องนัท น้องนัทพร้อมหรือยังน้องนัทพร้อมหรือยังน้องนัทครับจากชมรม Paramotor จังหวัด Phitsanulok เหมือนกันครับ ก็คงจะต้องมาอีกหลายๆตัวนะครับเดี๋ยวตามมานะครับเดี๋ยวตามมา น้องนัท พร้อมแล้วครับน้องนัท ไปแล้วครับน้องนัทจากชมรม Paramotor จังหวัด Phitsanulok เหมือนกันครับ